สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ดูดิ แล้วแปรงฉันรักอะไรรู้ป่ะแปรง แต่ถ้าเราอยากเก็บหางคิ้วอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้ที่เขียนคิ้วแบบเป็นดินสอเพิ่ม แต่ถ้าวันธรรมดาที่เราเร่งรีบใช่ไหมจะไปทำงานเธอหยิบแค่แปรงน้องออกมา
แต่พี่ว่านี่เขียนง่ายเขียนไวด้วยเออเขียนหัวทุๆเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย แล้วมันแบบ
มันเข้ากับคิ้วเราพอดี
เนี่ยปุ๊บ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 
ใช่
ดีมาก
พี่ทาไม่เป็นมันยังสวยเลย
นานมากแล้ว ได้ไปยัง
ได้แล้วคิ้วฝุ่นเนี่ย
ดีมากดีมากมีอีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวหาอีกเบอร์หนึ่งก่อน
พี่เติมให้7 อันเอาป่ะ
มันเต็มคิ้วพอดีฮะ
คะ
เติมให้อีก7อัน
อ่ะ
มันสามารถดึงหัวลงมาแล้วก็
ได้กี่อัน
7สัก20
มันมาใหม่นี่
ก็มาใหม่อะ แล้วก็ขายออกไปแล้วด้วยไง
บ้าเรามากี่โลจริงๆ
ได้กี่7 อันเนาะ เรามา30ป่ะเรามาอีก
มี30 มันขายไปแล้วไง อันนั้นเรา
ไม่มีมาอีกของเมื่อวานอ๋อเอาเท่าที่ได้
โอ้ยนี่ไงที่สองลังใหม่ๆนี่ไง
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้เดี๋ยวมันผิดพลาด
สาม
อ๋อนั่นไม่นับใหม่ไง
ได้กี่อัน7 เหรอคะ
20 กว่า
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปวันที่ 15ก็ได้
ใครเอาเดี๋ยวรอพิมพ์ เดี๋ยวเจออันใหม่นะมาซาร่านะมีที่ขนตาในตัว
อุ้ยขอโทษ เนาะ
เดี๋ยวเอาให้อันหนึ่ง มีที่ขนตาให้ในตัวมาซาร่า
เลิศ
แต่ไม่รู้ว่ามันปัดดีแค่ไหนนะคะแต่ว่ามันแบบดูรู้สึกว่า
ของอะไรโนโว
พกไปไหนมันของโนโวโนโวหรือโจไม่รู้แน่แต่พกพาไปไหนมาไหนได้เลิศ
เนาะ โฮโจ
คอ17 หมดแล้วค่ะ
หมดค่ะคอ 17หมดค่ะ ทำไมมีเบอร์ 2
เฮ้ยมันมีสองเบอร์ไงสองเบอร์นะที่
แล้ว
01
เข็ม
อีกเบอร์นึงอยู่ไหนอะ
คอควาย 16
01กับ 02
ไม่ขอเอาสีให้เขาดูก่อน
ใช่ เมื่อกี้
พี่จุ๋มมีสีนี้ยัง
คือ 02
มีแล้วใช่ไหม
อันนี้
ทำไม
เออมัน
01 ป่ะ
หนูมี2 อันวะ
มีสีนี้ มีสีนี้
เดี๋ยวหาอีกสีหนึ่งให้ดูก่อนนิดนึงทุกคน มีสีหนึ่ง
01เยอะ
เดี๋ยวหา01ให้แป๊บนึง
3 40 01ให้ถึง40
อยู่ไหม01
ของคุณมีศูนย์อะไร
มี01แต่อยู่ไหนไม่รู้ถึงไหน
คอควาย
อันนี้ศูนย์อะไร
ไม่ถึง
16
02เหรอ
อันนี้02ก่อนเลย
ใช่ 17
โอ้แดงพี่ศูนย์อะไรวะ
ไหนดูนี้
ตัวแรกต้องดู02แล้วก็ให้มา
เติมแล้วเข้าไป 40
แล้วมันตัวนี้มันจะมีไฮไลท์
ก็ถึงส่งมามันก่อน
ลิปจุ่มติดทนรอเลยเพราะว่ายังไม่ได้ทำรหัสเดี๋ยวค่อยทำรหัสเดี๋ยวเปิดขายลิปจุ่มอันเนี้ย
สบู่ที่ใช้ให้ยังไม่ได้ใช้เลย
วันที่ 15เดี๋ยวลิปจุ่มเดี๋ยวเปิดขายวันที่ 15
พี่จุ๋มเขาไปเอาน้ำไปกินเนี่ย
แล้วมีของที่มาใหม่อีกเยอะ
เดี๋ยวกินจ้ะ
เดี๋ยวอันตรายนะ
มากเดี๋ยวจะถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
นี่01 ของพี่01
ยั่วๆไว้ เลิศมา เหรอ
แล้วก็ 30
คุณมีอะไรสีอะไร
อ่ะอันหนูให้อันหนึ่งอ่ะหนูให้
คุณมีอะไรมี02
ใช่
โอ้พี่มี01นี่ไง
อันไหนใหม่กว่ากันวะเอาอันใหม่
โอ้พี่มี01
อ่ะถ้า01จะเป็นสีนี้หนูให้ดูอันเมื่อกี้ 02 อันนี้01ถ้าใครเอานะคะที่จุ๋มก็ใช้จริงอยู่นะ
เขียนสวยเหมือนกัน ใช้จริงดิ
นี่ 01จะเป็นคอควาย 16 นะคะ 89 บาทเหมือนกันคอควาย16
แต่มันนั่งแต่งหน้าแล้วก็ ทานิดนึงเพราะหัวคิ้วมันบาง
02 เขาจะเป็นอย่างนี้02เขาจะเป็นอย่างนี้เห็นปะ01เขาจะเป็นสีอย่างนี้อ่ะใครเอาคอควาย16ค่ะ ทักข้อความเพจก่อนนะระบบมันไม่ดูด ค่าส่ง50 บาทเหมา นี่ติ้น สีดีมากกรี๊ด รอชาติหนึ่ง มาแล้วน้อง เพราะว่าไม่ได้โทษโรงงานดีมากแต่ว่าสารสกัดหมดเฉยๆรอชาติหนึ่ง ดี เดี๋ยวเติมนี้ต้องไปขอบอ่ะแคนอ่ะ พี่เก่งค่ะฝากดูหน่อยว่าลิปอีขอบอันนี้สีนี้หมดยัง
อันไหนครับ
ของเดอะบาร์มนะ สีสวยมาก สีดีมาก มาดูใกล้ๆ ดูนะ หนูใช้เบอร์12
อันนี้อ่ะ อ๋อ
อันนั้นเบอร์1เดอะบาร์ม
เหลือแค่เบอร์เดียวนะมา
สีดีมาก ลิปลองวันที่15เจอกันแม่ มีของมาอีกประมาณ10ลังเดี๋ยวรอเลย ลิปหนูว่าติดทนแต่ว่าตัวนี้อาจจะได้ไม่ได้ติดทนนะคะเป็นแมทที่ดูติดนิ้วหนูแล้วเนี่ย เหลือเชื่อ
อะไรอ่ะ
ติดนิ้วแล้วเนี่ยเหลือเชื่อไหม
ใช่
เป็นออร์แกนิกที่ติดทน
อันนี้ผมเดี๋ยวขนาดหนีบเอง
พวกนี้ก็มาไล่ด่างได้ค่ะ
เหลือ 8 แท่งค่ะ
ไล่ด่างได้ เหลือ8แท่งใช่ไหมคะลิปเดอะบาร์อันนี้เหลือ8แท่งรหัสเท่าไหร่รหัสอะไรคะ
วอ512 190 บาทค่ะ
190 บาทว512สีนี้ สีนี้ค่ะ blend สีเราจะได้สีแบบนี้ถ้า blend สีออกมาเราจะได้สีแบบนี้ว512 190 บาทวอแหวน512ใช่เหลือ7อันนะฮะใครเอาพิมพ์เลยของเดอะบาร์มนะนี่ของเดอะบาร์มนะคะเป็นตัวไซส์เล็กนะคะขนาดอยู่ที่12 ml อุ้ยพี่สาสวัสดีค่ะอุ้ยพี่สาหายไปนานมาก
ใคร
พี่สา
อ่ะ
หายไปนานมากแม่หรือว่าหนูหายวะ
ไม่นะ
หนูว่าหายไปจากเพจนานมาก
เออ อ่ะ
<coughs> สวัสดีค่ะ ข้างนี้ได้แล้วเนี่ย
ได้ไหม ข้างนี้ได้เลยเนาะข้างหน้าเนาะ
ร้อนได้เลย
ข้างนี้ล่ะ
ยัง
มา จัดข้างนี้
เพราะเซนโวยวายแล้วยาแพง แล้วไม่ได้ยาจากไหนนะยาจากโรงพยาบาลพี่พีผลิต
วอแหวน 512 หมดแล้วค่ะ
วอแหวน512หมดจ้าจ้า
แตกเลยใช่ไหม
ตาตา
แล้ววิ่งเข้าห้องน้ำทันไหม จริงป่ะ เอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริงนะไม่ใช่หลับอยู่มัน จะอึตอนเช้าหรือว่า
ทาตานี้เรายังไม่ได้ลงเลยใช่ไหมคะพี่เก่ง
ไหนคะ ยังค่ะ อยู่ในตอนนั้น
ไม่เป็นไร
ก็ ตอนที่นอนทุ่มหนึ่ง แล้วกินกี่โมง
ได้ไหมคุณ
แล้วอาหารแห้ง
ดูคลิปแต่งงาน
ที่ไปขอ
ผู้อ่อนไหวกว่าพี่บุ๋มอีกได้พี่จุ๋ม
เนาะคล้ายกันได้เนาะ
ไม่กินแล้ว
ข้างนี้ต้องขึ้นหน่อยถ้างั้นอะ
ไหนเออ
อันนี้ดีมากเลยอะโมเดล
นะคะ
แต่ตกแต่งให้ป้าหน่อยได้ไหม
เข้า
ตกแต่งอะไรเหรอคะ ได้เดี๋ยวเราตกแต่งให้เดี๋ยวเราขอไปห้องน้ำก่อน ตกแต่งอะไรแบบไหนเหรอ
ไม่กิน
ให้มัน
ให้
แน่
น่ารัก
ติดสติกเกอร์เหรอ
ให้มันน่ารักเออ
เนี่ยให้มันน่ารักเออติดสติกเกอร์ก็พอปะ
โอเค
ให้น้องเดียวออกแบบให้น้องเดียวออกแบบเก่ง
โมเดล BYY ให้หน่อย
กินน้ำ 2 ลิตรเลย
เดี๋ยวจะทำให้ขอห้องน้ำก่อน
ว้าหนึ่งของหมด ใครพิมพ์ไลฟ์08ไว้อะพี่เก่ง
อืม
ใครได้ลิป
2 ลิตรนะ
ไลฟ์08เนี่ย
2 ลิตรนะ
490เนี่ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ว้ายเธอขายโพอิงอยู่เหรอ 3,500
ได้เมื่อวานส่งไปแล้ววันนี้
พี่พีไปไหนพี่พีทำงานดีสาว เมื่อวานทิพพารากอนล่มไหมมาทันไหม ไม่ล่มค่ะทิพพารากอน ถามพี่จุ๋มกับพี่เก่งดิ
เออ
ว่านั่งรอเขานานแค่ไหนคุณพีทน่ะ
คอยคุณหมูมา คอยคุณหมูมา
คุณพีทเขาแบบ
มานะ
แล้วใครได้นี้ไปอ่ะดีมากเลยนะพลอยรู้ป่ะ
อันนี้ใช่ไหม
อ๋อทำนานไหม
ไม่นานหรอก
โอเค
อยากได้สีอะไร
เดี๋ยวให้คุณแต่งมาเองทีนี้ แต่ข้างหน้าสวยเลยนะ
ขอให้มันแมทกับสีฝาค่ะ
ข้างหน้าสวยเดี๋ยวมันต้องจำมัน
เขียวเขียวเหรอ สีเขียวเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เนาะ ไปก่อนจะไปถูพื้นเลยวันนี้
หนูฝากทายนี่ก่อนทาตัว เซตออร่าเนี่ยอยู่ไหนละ
ตรงนู้นในกล่องเดี๋ยวเอาให้ เอาคอลลาเจนเอา เหลือเหรอ หรือว่าใหม่
โอ้อันนี้อร่อยมากใครจะเอาเหลืออีก100 ห่อ
ใครทำ
เธอตัวนี้มันเป็นตัวพรีไบโอติกอร่อยมาก129 บาทวอลแหวน331อร่อยมากอร่อยมากหนูกินหมดวันละเป็นซอง อร่อยมากวอลแหวน331ตัวนี้มันจะเป็นตัวพรีไบโอติกนะคะและเป็นเยลลี่รสพีชหอมมากอร่อยมาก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 เชียร์ให้เอาไปจริงแม่ เร็วก่อนที่หนูจะไปกินเองอีกนี่แขนเสื้อยังไม่ได้ใส่นะ
มาเอาอันไหนก่อนอันนี้
ไม่ต้องเลยเพราะว่าหนูทำจากข้างบนละ
สีขาวไปเลยเหรอ อันนี้ต้องตัดหลอดใช่ไหมนะ
กูหลับเก้าช่องในตอตอในนี้ราคานี้เลยปะ
ใช่ค่ะ
ทุนเดี๋ยวค่อยใส่เหรอ
พี่เก่ง
ตัดเลยเนาะ
อันนี้เซตออร่าใครเอาพิมพ์ได้เลยนะคะเซตออร่าจะได้อันนี้กับตัวครีม
สีขาวตัดหลอดแล้วทุกคน
ดีมากอันเนี้ย เท่าไหร่ในเนี้ยออร่าพี่เก่ง
เซตหนึ่ง500 กว่าบาทปะ
ตอนนี้อยู่ราคาที่เท่าไหร่
มา ใครมา
เดี๋ยวนะนึงนะ
นี่เก่งฉัน
มือเลอะแล้วพี่จุ๋ม
มือฉันเลอะแล้วเธอต้องฉันต้องบานเธอแล้วล่ะ
ตอนนี้เป็น ตอนนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนราคาก่อนเป็น595ป่ะ
อันนี้แต่งแบบไหนก็ได้ให้เป็น
ดูมันฉ่ำมาก
ก่อน
สีเขียวใช่ไหมคะ
มันเอาจริงป่ะ
ตอนนี้มัน
ได้
สีเขียว
39
เออไม่เป็นไรให้ไปเถอะไหม พี่เก่งให้ไปเถอะ
มันจะหมดแล้วเนาะ
คอนอะ
ไม่เอาไป
39 390หรอไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อนอยู่ไหน
เดี๋ยววันที่15ก็มีโปรอีก
ครับ
ก็อันนี้อาจจะ
ครับโอเคเดี๋ยวบาสมาพอดีฝากแป๊บนึงนะส่งของมา
ดูทุกคนมันผิวมันแบบ
ยังไม่มีใครซื้อ
ฮะเอาเหรอ
390เร็วพี่จุ๋มพี่เก่งออกไปแล้วเร็ว
เออเดี๋ยวพี่ นะอะไร
เซตนี้ใครจะเอา
เดี๋ยวก่อน
พี่เก่งเดินออกไปแล้วเร็วพี่เก่งหันมาทำเงี้ย
เดี๋ยวฉันขอทาก่อน
มีนี้แล้วก็ตัวที่เป็นดีๆทาตัวดีๆอ่ะที่ทา
เอาสายออกมันจะได้เข้ากัน
มันดียังไงรู้ไหมเพราะว่ามันกันแดดได้นะคะตัวของดีๆนะรหัสคือออร่าได้2หลอดนะคะก็คือหลอดที่เป็นตัวบำรุงอันนี้อันหนึ่งแล้วก็ได้ตัวที่มัน
มันผิวฉ่ำนะคุณเนาะ
ที่เป็นตัวดีๆอันหนึ่งซึ่งตัวดีๆอันนี้ดีมากแป๊บนึงนะ ดีแบบดีมากจริงๆเชียร์แล้วดูดิใช้จริงแบบตัดหลอด
ใต้รักแร้เธอก็ทา เดี๋ยวนะทาให้ดูครึ่งเดียวเนี่ยอ่ะ
โอเค
ดู
อ่ะ
อ่ะทาให้ดูครึ่งเดียวมันไม่วอก
แล้วไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดเบาะรถนะคะ เบาะรถเยพีทอ่ะ อันละแสนโอ้ไม่150,000
ไม่เป็นใช่ไหม
เบาะหน้าเท่ากับ300,000คู่หน้าใช่ป่าวะถ้าจำไม่ผิดแต่เป็นแสน
โอ้เดี๋ยวผมก็มีแขนเสื้อนี่หว่า
แล้วถ้าหนูอ่ะ ใช้ แล้ว ติดเบาะน่าจะโดนด่า
เป็นคราบก็อายเท่านั้นเออ ดูอ่ะข้างดิข้างไม่ทากับข้างทา
ดูความออร่า390คู่นี้ใครเอา
มันเป็นผิวฉ่ำๆ
รหัสคือออร่านะคะได้ 2หลอดนะคะก็คือตัวดีๆอันหนึ่งแล้วก็ตัวบำรุงที่เป็นโลชั่นน้ำแตกอันนี้อันหนึ่งนะคะพี่บุ๋มแจก
นะ ข้างนี้
mini heart หน่อยโอ้โห
เอาแขนเสื้อลงค่ะ
โอ้โหนะแต่ หันไปแจกให้เขา เหลือจะเชื่อ
ทาฉ่ำ
รหัสคือออร่านะคะพิมพ์ออร่าเลยภาษาไทยนะคะออร่านะ
ของคุณบุ๋มเนี่ยชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ เวลาออกแสงแดดใช่ไหม
ผิวมันจะดูแบบ
ผิวมันดูแบบฉ่ำน้ำแบบเป็นผิวเกาหลีอะนึกออกไหมต่อให้เราจะผิวเข้มก็ตามนึกออกว่า
จริง ใช่
เวลาเราโดนแสงแดดใช่ไหมมันจะทำให้ผิวเราแบบ
ดูมีออร่า
ดูมีออร่าแล้วก็เป็นอะไรนะ มันไม่ขาวแต่มันดู
วอ311แม่ลดนะ10ห่อเนี่ยแม่อร่อยนะจริง ดูดิ ดูผิวดิ
ช่วงนี้ฉันไม่ได้ทานคอลลาเจนเลยนะเนี่ยแต่ว่าไป
ขอย้อนทาตาหน่อยลูกค้าถามมากุหลาบ9ช่องคอควาย99ราคา 150 บาท
อันไหน
อือหือ
มาข้างหน้าข้างหน้านิดนึง
150 บาททาตา
เลิศมากตัวนี้
คอควายเลยนะคะ
99ค่ะ
คอควาย99ค่ะคอควาย99 100บาทค่ะคอควาย 90 150บาทค่ะคอควาย99
150 บาท
มันเป็นคราบแน่นอน
จริง ออร่าใครเอาพิมพ์เลย
เข้า ตัวแรกเข้าเนียนนะคะ
เอาละเหลือไม่เยอะนะ
ใช่
ให้ไม่เยอะ
เอาข้างหน้าขาวยัง เข้ากันยัง
อ่ะ หายัง
ไม่รู้ ก็จะยัง มา มันดีเนาะเฟซเนี่ย
เฟซ
เฟซบุ๊กเนี่ย มันจะโป๊เท่าไหร่มันก็ได้นึกออกปะ
สรุปไม่ได้นะเศร้าเลยนะตอนนี้
เนาะ เราต้องให้มันเท่ากันจ้ะ เราทาเราต้องให้มันเท่ากันนะจ๊ะ โอเค เห็นไหมซึมได้เรียบร้อย
ดึงสายลงไปอีกหน่อยได้ไหมหนูอึดอัดอะ
ซึมไปได้เห็นไหมเรียบร้อย
ดูดิ แล้วพอมันเซ็ตตัวปุ๊บนะคราวนี้มันก็จะอยู่กับเราทั้งวันแล้วดีมากจริงๆ แล้วหนูให้ไป2อันเพราะอะไรอยากให้ซื้อไป2อย่างเพราะว่าตัวนี้มันบำรุงแล้วมันบำรุงแล้วผิวมันกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะตัวนี้นะ
สะดวกไหมปะเนี่ย
สบายละ
สบายยัง
สบาย
เนาะอ่ะ
เศร้าเลยเนี่ยเสียดายว่ะทาขาว ยังเหลืออยู่เลยอะ
แล้วไหนเขา
เอาไว้ไงก็แปะไว้ได้เนี่ย ตัดให้มันขาดแล้วก็เสียบเข้าไปมันจะได้ไม่แห้ง
รส
พี่ก็ทำอย่างนี้เวลากันแดดอ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขวัญจิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก็บไปก่อน
สวัสดีค่ะป้าขวัญ สวัสดีค่ะ
อุ้ย ขวัญหน้าฉ่ำมากเลยอะ ไม่อยู่ฝั่งหน้าฉ่ำมากเลยเหมือนสาวเกาหลีเลยอะ
ไหนอะไร ฟังไหนนี่เหรออ๋อ
ก็แต่งตัวสีนี้ก็ใช่เลยอะสาว
แซ่ตู้ให้หน่อยอันนี้ด้วย แซ่ตู้
แค่หมดเลย
ใช่ค่ะ
ผิวดีมาก
ฉีดเหรอ
อ่ะดูสิดูเกาหลีไหมล่ะ
อืม
แล้วสีมันเกาหลีมากเลยอะ เป็นไรอะ
ต้องได้กระเป๋าสีครีมครีมสักใบละ
เป็นไร อาการมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังดิ
มันจะได้เข้ากับ
นั่งเลย
การแต่งชุด
เหลือจะเชื่อ
บอลบอลไปกับแม่เหรอ
เออ
เหมือนอีแบร์ไหม
น่าจะค่ะ
เหมือน ตุ๊กตาหล่อน
แบร์ <laughs> เดลเหมือนแบร์ไหมลูก
คะ
เดลเหมือนแบร์ไหม
ไหน โอ๊ย
น่ารักไหมให้ตัวหนึ่งเอามาป้ามี2ตัว
ไม่เอา
มันไม่อยากได้แบร์อะแบร์หนูผิดอะไร
ก็แบบไม่น่ารักอ่ะ
แบร์น่ารักที่สุดในโลกเลยแบร์ ขอ99ไม่ดูดแป๊บนึงหนูรีให้แป๊บนึง